สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบัวจะมาชวนเด็กๆทำโยคะเลียนแบบท่าทางของสัตว์ต่างๆกันนะคะ วันนี้ครูบัวให้เด็กๆลองทำเลียนแบบท่าทาง 6 ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มตัวที่ 1 กันนะคะ ตัวที่ 1 เป็นตัวผีเสื้อนะคะเด็กๆ เรามาเลียนแบบท่าทางตัวแรกกันนะคะ ผีเสื้อนะคะ เด็กๆทำท่าทางตามครูบัวเลยนะคะ ผีเสื้อบินแบบนี้ค่ะ ตัวที่1นะคะ ผีเสื้อ จากนั้นเรามาเริ่มตัวที่2นะคะ ตัวที่2เรามาทำท่าทางเลียนแบบเจ้าเป็ดกันค่ะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ เป็ดนะคะ จากนั้นตัวที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาเลียนแบบท่าทางกบกันค่ะเด็กๆ ทำท่าทางตามครูบัวได้เลยนะคะ กบกระโดดค่ะ ค่ะ ต่อไปตัวที่4นะคะ เรามาทำท่าทางเลียนแบบจระเข้กันนะคะเด็กๆ ทำท่าทางตามครูบัวเลยนะคะ จระเข้อ้าปากกว้างๆเลยนะคะเด็กๆ กางแขนให้สุดแขนเลยค่ะ ท่าจระเข้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่5นะคะ เลียนแบบท่าทางเจ้างูค่ะ ทำตามครูบัวเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เจ้างูชูคอให้สุดเลยนะคะ ท่าทางงูค่ะ ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ คือตัวที่6นะคะ เรามาทำท่าทางเลียนแบบเจ้าแมงป่องกันนะคะ ทำตามครูบัวเลยนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ เจ้าแมงป่องชูหางสูงๆเลยนะคะ เราเลียนแบบท่าทางสัตว์ครบแล้ว6ตัวนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ